จุดชมวิวทะเลหมอกแห่งความสุขและความรัก สวัสดีครับทุกคน เราจะไปเที่ยวชมทะเลหมอกหยุนไหลกันนะครับ เรารีบตื่นกันเลยนะครับ แต่เช้ามืดเลยนะฮะ ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ แล้วค่อยๆเดินออกมากันไปหยุนไหลครับ
วันนี้เรากำลังไปดูทะเลหมอกนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ฤดูหนาวช่วงนี้สำหรับใครที่วางแผนจะไปขึ้นเหนือสัมผัสกับความหนาวเย็นนะครับ ขอแนะนำไปที่อำเภอปายเลยนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีที่เที่ยวหลายที่เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาที่หยุนไหลมาชมทะเลหมอกกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไปดูทะเลหมอกหยุนไหลกันนะคะ ใช่
KeereewanChannel จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทะเลหมอกหยุนไหล จุดชมวิวสุดอลังการ เป็นจุดชมวิวแห่งความสุขและความรักนะครับ จุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหลนี้นะครับ
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเลย
เป็นของเอกชนนะครับ ที่ตกแต่งทางขึ้นด้วยโคมไฟสีแดง
ชมเลยค่ะ
ฟิลเหมือนได้ไปหมู่บ้านจีนในยูนนานเลยครับ
พวกเรา ไปดูทะเลหมอก
หากมาช่วงเช้ามืดอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย อย่างที่เรามานะครับ จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆที่นี่อีกด้วยนะครับ และเราก็จะต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน
ฮะ
ที่นี่ก็จะมีบัตรผ่านซื้อตั๋วคนละ
ต้อง ต้องเสียตังค์ดีอัน
ยี่สิบ บาทครับ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยคือทีมงานที่เหลือตามมานะครับ เลยต้องซื้อตั๋วตามขึ้นมาทีหลัง แต่ทางเราเนี่ยมีทีมล่วงหน้ามาถ่ายทำตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ เก็บแสงแรกแห่งปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองศูนย์สองสี่ ปีมังกรเรียบร้อยแล้วครับ
มันก็อยู่กับต่างประเทศนะอืม
ทะเลหมอกหยุนไหล อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ เป็นหนึ่ง location เลยนะครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อีกทั้งเป็นหนึ่งในกิจกรรมยามเช้าเลยนะครับ ด้วยความสวยงามของทะเลหมอก ยั้งใจกันไม่ได้เลยนะครับ เราจะต้องขึ้นไปชมกิจกรรมนี้ที่หยุนไหลให้ได้กันเลย เพราะมีจุดเช็คอินและจุดถ่ายรูปสวยๆรอทุกคนอยู่นะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ แม่ฮ่องสอนค่ะทุกคน
มาชมด้วยกันนะ ชมพระอาทิตย์ขึ้น
เมื่อวานหกโมงเจ็ดโมงนะคะ
ไม่
วันนี้หมอกทะเลหมอกสวยมากเลย
ใช่ ไม่เต็มใจตื่น โดนบังคับตื่นมาถ่ายหมอก
ดูจากหน้าก็รู้ค่ะ
<laughs> อ่ะดูหมอกกันครับ ทะเลหมอกหยุนไหลนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ชมทะเลหมอกที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสันติชน อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองปายไปประมาณ สิบห้า นาที ก็จะมีป้ายบอกทางไปหยุนไหล ซึ่งต้องผ่านหมู่บ้านสันติชนขึ้นมานะครับ เมื่อมาถึงหยุนไหลก็ได้ชมทะเลหมอก แสงแรกของวัน ทำให้สดชื่น หายเหน็ดหายเหนื่อยจากการเดินทางขึ้นมาชมนี่เลยครับ สดชื่นจริงๆครับ สำหรับการเดินทางขึ้นไปยังจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหลนะครับ หากทุกคนมาในช่วงเวลาเช้ามืดเนี่ยจนถึงเวลา เก้าโมงเช้า ทางชุมชนก็จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นไปเอง เนื่องจากรถจะแน่น และไม่ค่อยมีที่จอดไม่สะดวกนะครับ แต่จะจัดให้มีลานจอดรถด้านล่าง และมีรถบริการรับส่ง ซึ่งซึ่งราคาเนี่ยก็จะมีอยู่ในราวๆ สามร้อย บาท ก็คือรถหนึ่งคันนั่งได้หกคน จะแชร์กับคนอื่นๆ หรือเหมาก็ได้นะครับ แต่สำหรับพวกเรานะครับ รู้ว่าจะต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลย เราก็หาที่พักใกล้ๆ เพื่อจะแค่เดินขึ้นมาไม่กี่นาที เพื่อจะขึ้นมาชมทะเลหมอกยามเช้าที่หยุนไหล เราพักที่ศาลาหมื่นลี้ครับ ใกล้มากเลยครับ ใกล้หยุนไหลมากที่สุดเลยครับ และนี่ก็คือต้นไม้แห่งความรัก คู่หนุ่มสาวจะพากันมาผูก สิ่งที่เป็นตัวแทนแห่งความรัก ไว้ที่ต้นไม้แห่งนี้ครับ เสร็จแล้วก็แอบแชะรูปกันเป็นที่ระลึกครับ ทะเลหมอกหยุนไหลนะครับ เป็นเนินเขาที่ตั้งอยู่เป็นลูกแรก โดยมีภูเขาอื่นๆตั้งอยู่ไม่ไกลกัน ด้านหน้าเราสามารถมองเห็นวิวของอำเภอปาย และมุมอื่นๆ ก็มองเห็นวิวทิวทัศน์สลับซับซ้อนได้แบบว่าจัดเต็มเลยครับ
ที่เรากำลังจะกินซื้อข้าวต้มน้ำเต้าหู้มันโถนะคะ
ใช่ เข้าคิวกันนะ ค
คินเยอะคนก็
วยาว ใช่คิวยาวถึงนู่นเลย คิวคิวข้าวต้ม เรา ขอกินแล้วนะ อาหารเช้าของเรา หลังจากดูทะเลหมอกเสร็จแล้ว
อันนี้มันโถทอดนะคะ อันนี้มันโถนึ่งอันนี้ข้าวต้ม มีน้ำชาร้อนๆด้วยนะคะ แล้วมีกาแฟด้วยค่ะ เลิศค่ะ
อันนี้ก็กดๆอย่างเดียว ไปกาแฟกันครับ ทะเลหมอกหยุนไหล คำว่าหยุนไหลเนี่ยนะครับ เป็นภาษาจีน ซึ่งหมายความว่าเป็นการรวมตัวของเมฆ ซึ่งก็หมายถึงทะเลหมอกนั่นเอง เพราะในช่วงเช้าของทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวอย่างนี้นะครับ
เดินลงไป
ก็จะมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นชื่นใจจริงๆ และปกคลุมขาวโพลน ไปด้วยหมอก อันเป็นบรรยากาศที่ชุ่มชื่นหัวใจ ไม่ควรจะพลาดมากันนะครับ มากางเต็นท์กัน นี่ นี่เขาเรียกอะไรนะ ชิงช้ายูนาน นี่นะครับที่พักของเรา ใกล้ๆหยุนไหลเลย นี่แหละครับหยุนไหลก็ขึ้นไป
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ